ดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งอยู่ทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะมื้อนี้สาวอังคารกะได้พาพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งไอทิดหว่านแหอีกแล้วค่ะ พากันมาจอบหว่านแหอีกเนาะค่ะมื้อนี้ค่ะก็บ่รู้ว่าสิหมานบ่ค่ะ เพราะว่าอากาศกะมื้อนี้กะอากาศเย็นๆแน่เด้ค่ะ ลมพัดวีวีมาอีกแล้วค่ะมื้อนี้มื้อวานนี่ร้อนแต่มื้อนี้เย็นค่ะ แต่ว่าก็ยังพากันมาหว่านแหคือเก่าหั่นล่ะค่ะกะ ไปลุ้นไปติดตามเนาะค่ะว่าสิหมานปลากันบ่ค่ะมื้อนี้ค่ะ ไปค่ะ ไปลุ้นค่ะกำลังพากัน ไล่จอกไล่อัน ดอกจอกออกจากหมองว่านค่ะหมองจอบว่านเนาะค่ะเนาะนี่ พากันซอยกันเอาออกค่ะ น้ำก็ลึกเติบอยู่เด้ค่ะ เพียงคออยู่ค่ะ หมองตื้นก็ตื้นเนาะค่ะหมองลึกก็ลึกค่ะ มานำกัน หลายคนอยู่ค่ะ มื้อนี้ก็ได้ค่ะแล้วก็อากาศก็เย็นเหลือเกินค่ะ แต่สายๆมาอาจจะร้อนเนาะค่ะ ไปค่ะ ไปลุ้นกันนะคะว่าจะหมานปลากันบ่จำมื้อนี้ กำลังจะลื้อเหอะตรงนี้ออกค่ะ นี่เนาะค่ะด่างกั้นอยู่หม่องนี้ค่ะ นี่ค่ะด่างกั้น ด่างกั้นไปแล้วก็จะก็เลยพากันลื้อเหอะตรงนี้ออกค่ะ เหอะตรงนี้ค่ะ ฟันเหอะตรงนี้เสียวเหอะตรงนี้ออกเพื่อจะจะได้จอบบ้านแหกันได้สะดวกแน่ค่ะ ตรงนี้ค่ะมุมนี้ค่ะ พากันลื้อไม้ลื้อเหอะค่ะ ตรงนี้ก็ต้องเอาออกเลยค่ะนี่ มือนี่ก็เป็นมือที่เอาหญ้าเหอะเอาเหอะเอาหญ้าออกยากคือกันเด้อค่ะมือนี้ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ มุมนั้นเพิ่นตัดออกแล้วค่ะ ตัดพอหว่านได้แล้วเนาะค่ะ ก็ลื้อออกมาค่ะ น้ำขอบนี่ค่ะลื้อออกมาเต็มเลยค่ะ ค่ะมีแต่เหอะไม้ค่ะ อันนี้ก็กำลังหื้ออยู่ค่ะหื้อยังพันได้เสร็จค่ะ ก็หื้อปะหื้อขอบหื้อออกหญ้าออกเรียบร้อยพุ่นละค่ะก็จังสิพากันลงมือหว่านเนาะค่ะ พากันหื้อกันอยู่ค่ะนี่ยังบ่ทันได้เสร็จอยู่ค่ะ มัน งาไม้หลายคักค่ะคุณค่ะ งาน้อยๆนี่หลายคักเลยค่ะ เต็มเลยค่ะ
ที่เพิ่นให้เพิ่นถิ่มมานี่ไป
หลายคักเลยค่ะ นี่นะคะ ได้พากัน จองจับ จองหมองว่านละค่ะนี่ค่ะ ผู้ใดมักมุมใดก็อยู่ หม่องที่ คิดว่า เป็นตาได้บ้านแล้วเนาะค่ะนี่ค่ะ แต่ละคนค่ะ
เอ้าเจ้าหาของยักษ์รถเนาะ
อันนี้ยกสะดุ้งค่ะยกสะดุ้งมานี่ฟ้าค่ะอู้อู้ค่ะ ได้อยู่ค่ะได้อยู่แตกสดๆอยู่ไหมค่ะโอ้โหบุระบุระบุระป๊าดมีแต่ตัวใหญ่ๆค่ะอยู่ตามมุมตามแจด่างนี่ไหมค่ะคุณน่ะ อู้บุระบุระ อู้ โอ้พูดอะ โอ้ยตัวใหญ่ๆไหมค่ะ ปลานางฟ้าไหม
นี่ยังก็ เห็นเลยว่า
พูดอะพูดอะอยู่ในซอกอยู่ในโกนมันซอกงาม หากไม้ไหมค่ะ
ว้ายเย็นเลยวะเย็นแช่น้ำ
ได้หลายตัวเติบอยู่ค่ะบาทเดียวนี่ค่ะส่วนเอาแป๊บเดียวค่ะ
มีสมอง
โอ้อันนี้รถขนหยังน้อจ้ะนี่
คนผักบุ้งไปงัว
โอ้คนผักบุ้งไปให้งัว
อืม
โอ้งัวก็กินผักบุ้งอยู่สิจ้ะ
อืม
โอ
กินดี้ ไม่ต้องหาหยายากเอาผักบุ้งให้มันกินเลย
โอ้เอาผักบุ้งให้กินเลยโอ้ค่ะเลี้ยงแบบ สมัยใหม่เนาะค่ะให้กินผักบุ้งก็กินเด้อค่ะงัวก็ได้
พัน พันหญ้าก็ไม่ต้องหามาปลูกเอาผักบุ้งมาปลูกให้งัวเลย
โอ้กินดีคือกันบ่จ้ะ
กินดี
โอ
อ้วนพร้อม
้ อ้วนพร้อมโอ
อืม้ อืม
นี่ค่ะผู้ใด บ่มีหญ้าก็หาผักบุ้งให้งัวกินก็ได้เด้อจ้ะนี่ค่ะนี่ค่ะ ง่ายๆค่ะ จ้ะไอ้ ไอ้ทิดจับปลาแล้วจ้ะไอ้ทิดจับปลาแล้ว ปลาหยังเนาะค่ะรุ่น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 ค่ะหมันบ่เนี่ยหมันปลาใหญ่บ่ค่ะเอาเบิ่ง
ปลาดุก
โอ้ปลาดุกปลาดุกไอ้ทิดว่าปลาดุกค่ะ ปลาดุกสั้น
ตัวซ้ำเขากำขึ้นบ่
อะไรกันนะ โอ้มันพันขัดเลยว่ะ
ดังวันก้อนบ่
บออันใหม่มา
เอ้าไม่ขึ้นมาหันดังตับเด้
ยกขึ้นบนก่อนนะ อัน
มันขึ้นดังตับพุ่นน่ะ
นังกับ
มันบ่แม่นปลาดุกขึ้นน่ะ
โอ้ย
เหอะหลายค่ะมื้อนี้ค่ะ
พันขัดแท้เหเนี่ย
นี่เหอะหลายคักเด้อค่ะ
ขังนั้นใครอยู่ขังนั้นบ่ลมเพราะเพราะไร
ลมจู
โอ้ยอย่าว่าบ่ลมเลย
คือการบละ
บ่ลมว่ายังบ่ทันขังนี้ ถ้าเต้าเบิ่งน่ะ
โอ้จับ มันหนาวเลยยาก เออเออ
ปลาดุกตัวเหลืองอุ้ยหุยอยู่ค่ะ ตัวห้ามอยู่ค่ะตัวห้ามอยู่
กดลูก
เอาละ
จับเลยวะ
โอ
ลงไป้จับได้จับโลด
ตัวใหญ่อยู่ค่ะปลาดุกมันแล้วค่ะมันแล้วค่ะ มันแล้วมื้อนี้มันแล้วค่ะ
โอ้ยชื่นใจแล้วล่ะปลาดุก
โอ้โอ้ยเนี่ยกูขึ้นมาว่ามันนั่นเนาะ
ที่กำลังหื้อแหขึ้นมาแล้วจ้ะ อยากโอ้ยไม่เต็มเลยค่ะ มีแต่ไม้เต็มเลยค่ะ
โอ้ตายปลานางฟ้า
บ่ตายดอก
เออตกน้ำซ้ำ บ่ติดเหียไว้เห็นไว้ล่ะ ตกน้ำซ้ำมึงน่ะอยู่ข้างคลองนั่นน่ะ
โอ้ยไม้ค่ะ สางไม้ออกยางคักเลยค่ะในแหค่ะ
เฮ้ย หวานแหก็ต้องรู้รู้มา ทำบอลวิ่งอย่าไปวาน
เบิ่งค่ะไอ้ที่เอาแหขึ้นมาค่ะมุ้ยค่ะสิได้เอาออกย่างคักเลยค่ะ พูดนะคะ สางแหออกก่อนค่ะบัดนี้ค่ะ นี่ค่ะ จะได้สางแหเอาไม้ออกค่ะ ย่างคักเลยค่ะไม้ค่ะ เดี๋ยวบอกอู้เหลืองอุ้ยหุยอยู่ ปลาดุกงามเติบอยู่จ้ะ
มันอยู่กลาง อยู่กลางแหนเอายาก
ได้คู่หนึงแล้วเด้อ
อย่างงามเลยจ้ะพูดอ่ะโอ้ดุกงามอยู่ หมานหมานหมานค่ะ ได้บ่ตุ๊กเก่ง
ได้
ใส่
เงิน
ใส่ใส่โอ้ บักไงบักไง
อ่าผมได้แล้วนะ
อู้บักคอโอ้ ตัวหามเติบอยู่ค่ะพูดอ่ะ อืด ทิศมุดปลาแล้วค่ะ ปลาขึ้นแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เรื่องคนจะได้ปลายังจ้ะ เอาปลาดุกสั่นค่ะปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ครับ
อู้ปลาค่ะปลาดุกตัวเหลืองห้วยๆอยู่ค่ะ อู้ค่ะ เหลืองห้วยๆอยู่ค่ะพุ่นน่ะอู้ค่ะ ใส่ของใส่ของค่ะ อ่าได้เวลาสรุปปลาของสาวอังคารกับไอทิศแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า หาการหาอยู่หากินเนาะค่ะกะมีมือหมานมือบ่หมานเนาะค่ะมือนี้กะหมานพอได้กินค่ะถึงจะบ่ได้หลายแต่ก็พอได้กินเนาะค่ะค่ะก็จะได้เป็นปลานางฟ้าค่ะแล้วก็จะเป็นปลาดุกค่ะ ค่ะ กะบ่ได้หลายดอกค่ะมื้อนี้ค่ะมื้อนี้เป็นมื้อบ่ค่อยหมานปานใดค่ะแต่กะ บ่ได้ซื้อกับข้าวแลงเนาะค่ะค่ะมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้สาวอังคารในเด้อค่ะเพื่อพ่อแม่พี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอังคารค่ะค่ะก็รอลุ้นรอติดตามเด้อค่ะว่าสาวอังคารสิเฮ็ดคลิปหยังสู่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันอีกในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะค่ะสุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์กันหมดสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะสุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ